ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ ก็วันนี้ตีมาทำคลิปเกี่ยวกับการอธิบายไอเทม rune พลังแฝงของ Raz เลยก็คือตอนนี้เนี่ยตีขึ้นที่หนึ่งของประเทศไทยได้แล้วนะครับ ก็คือเล่น Raz ขึ้นที่หนึ่งของประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะลงเร็วนะ น่าจะลงเร็วกว่าปกติ เพราะว่าตีน่าจะไม่ว่างช่วงเย็นๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากไอเทมพลังแฝงอ่าไอเทม rune พลังแฝงกันก่อนนะ อาจจะมีการเดินเกมแบบว่าพูดถึง trick เดินเกมนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าเกมคลิปนี้ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับ ถ้าเล่นให้ดูก็ก็น่าจะยาวไปนู่นสามสิบนาที <laughs> คลิปเดียวสามสิบนาทีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ รองเท้าเนี่ยนะครับ ช่องแรกนี่จะเป็นกิฟเฟอร์นะครับ แต่ว่าเราจะเห็น top เซิร์ฟบางคนนะครับ ใช้เป็นรองเท้าวิ่งเร็วตัวนี้ใช่ไหม อันนี้เนี่ยมันจะ combo กับ rune ครับอ่าเดี๋ยวเราไปพูดอีกทีเรามาเดี๋ยวเราเข้าไปพูดอีกทีนะ เรามาพูดกับรองเท้ากิฟเวอร์ก่อน แต่อยากจะแนะนำเป็นรองเท้ากิฟเวอร์เลยนะครับ เพราะว่ามันลดต้านสถานะด้วยนะ มันโอเคสุดๆนะครับผม <laughs> มันโอเคสุดๆละนะ ส่วนช่องที่สองเราจะไม่ออกเป็น Soul Scar นะครับ ช่องที่สองนี่เราจะออกเป็น Boomstick กันก่อนเลย คือบางคนเนี่ย คือ Raz แต่มันเป็นตัวเป็น mage กึ่ง assassin ครับ มันเป็นตัว burst damage ตัวล้วงตัวดักได้หมดเลยนะ มันเป็นตัว burst ที่ดีมากด้วยนะครับ ถ้าเราไปออก Soul Scar เนี่ย เราจะเห็นค่าพลังมันให้พลังเวทมันตั้งสองร้อยเนี่ย ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยมันเยอะใช่ไหมล่ะ ถ้ามันเทียบกับ Boomstick มันให้สองร้อยเหมือนกันครับ แต่ skill ติดตัวของ Boomstick เนี่ยก็คือมันสร้างความเสียหายเวท แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นโบนัสเวทด้วยนะครับเรียกได้ว่ามันแบบแรงมากนะครับ แบบตุ้มตามเลยอ่านะ Soul Scar มันก็เลยเทียบกับ Boomstick ไม่ได้นะครับผม ส่วนช่องที่สามจะเป็นไดเลมนะครับ ช่องอ่าเจ้าตัวนี้ก็ดีนะ ดีแบบว่าเปิดตุ้มตามเหมือนกันกับพอๆกับ Boomstick เลยก็คือมันให้พลังเวทค่อนข้างสูงมาก แล้วก็ skill ติดตัวเนี่ยเห็นไหมครับ เพิ่มพลังเวทขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันไม่น้อยเลยนะโคตรเยอะนะครับ แล้วก็บางเกมนะครับ ต้องพูดบางเกมไดเลมเนี่ย เราอาจจะต้องออกเป็นช่องที่สี่ ส่วน Soul Scar เราอาจจะต้องออกเป็นช่องที่สาม ถ้าเกมนั้นมันมีตัวฟื้นฟูเลือดที่ค่อนข้างแรงแล้วก็เล่นดีมากๆนะ เราต้องออกเป็น Soul Scar ช่องที่สามนะครับ ต้องรีบออกหน่อย แต่ถ้าตามปกติแล้วมันไม่ได้หวือหวาอะไรมากก็ออกเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ ส่วนช่องที่สี่เป็น Soul Scar นะครับ ก็ตัดเลือดปกติเลย ช่องนี้นะครับจะเป็นอ่า Star of Note นะครับแต่อยากจะแนะนำให้เอาเป็นซื้อชิ้นนี้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะ นี่นะครับ แล้วก็มาซื้อเป็นก่อเกิดเลย มันจะโอเคนะครับ แล้วค่อยไปซื้อเป็น Star of Note ชิ้นใหญ่ต่อที่หลังเอา ก็แล้วแต่เกมแล้วกันนะครับผมก็แล้วแต่ลองเล่นกันดู นี่ก็แบบนี้นะครับ แต่พอจะพูดอีกทีหนึ่งถ้าเราได้เป็น Soul Scroll แล้วนะครับ เรายังไม่ได้ซื้อ Star of Note แล้วก็ก่อเกิดใช่ไหมครับ เราจะมาจัด อ่า โอเคที่ต้องเข้าหมดนี้มานะ มาอธิบายครับ จะได้เข้าใจ ก็เดี๋ยวซื้อไอเทมกันปึ๊บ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 ซื้อถึง Soul Scroll โอเค นี่เรายังไม่ได้ซื้ออันนี้ใช่ไหมครับ ตามที่ต่อกันเลย เราจะมาตรงแก้ไขครับ เห็นแก้ไขไหม ตรงมุมซ้ายล่าง นี่ครับ เราสามารถจัดไอเทมได้ก็คือ เราจะมากดตรง Arctic ครับผม นี่ครับ แล้วก็เคียวครับผม เราจะจัดเซตเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอเราซื้อไอเทมครบหรือนี่คือไอเทมครบของเราแล้วใช่ไหมครับ และเรากดจิ้มตรงนี้ไปเลย อันนี้ดีจะบอก trick ทุกอย่างเลย แต่กดมา top เซิร์ฟเนี่ยก็กดตรงเกาะเกิดค้างไว้ กดทิ้งไว้เลย แล้วเราก็กดกากบาทออกไป ใช่ไหมครับ พอเราตาย เราสามารถกดปุ๊บแล้วขายได้ทันที แล้วกดกากบาทออก อ่าอันนี้ตังค์ไม่พอ แล้วก็กดซื้อตัวนี้ต่อปุ๊บ เราสามารถแช่แข็งยื้อเวลาไว้ได้ แล้วเข้ามากดขายซื้อเคียวได้ต่อ อันนี้คือหลายๆคนที่ดูคลิปตีจะเห็นตีทำแบบนี้บ่อยใช่ไหม <laughs> นั่นแหละครับ คือทริคในการกดซื้อขายไอเทม นั่นแหละครับทำไมตีถึงออกเป็นก่อเกิดช่องสุดท้าย ถ้าไม่ออกจอเกิด <laughs> ไม่ไม่ออกจอเกิดเลย ไม่ออกก่อเกิด แต่ว่าเราซื้ออันนี้ช่องสุดท้ายแทน มันเสี่ยงครับ บางจังหวะเรากดแช่แข็งไม่ทัน อันนี้ตีเคยเป็นไง ก็เลยแบบว่าตัดปัญหาตรงนี้ออกแม่งซื้อก่อเกิดไปเลยนะ พอเราเกิดมาปุ๊บเราสามารถกดซื้อแช่แข็งทันแน่นอนนะครับ ตัดปัญหากดแช่แข็งไม่ทันบางบางครั้งก็อาจจะกดทันแต่ว่างกไงไม่กดเก็บไว้ <laughs> ก็ตายไปเลย อ่านะครับ ตัดปัญหาตรงนี้ทิ้งออกไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องรูนกันต่อนะครับ อ่าครับ ก็สีแดงนะครับจะเป็นเลสเลตสิบเม็ดไปเลยนะครับ มันให้พลังเวทแล้วก็จอกอเวทค่อนข้างสูงมาก ส่วนสีม่วงครับ เราจะเห็นหลายๆคนเล่นแบบ อ่า Protect บ้าง Spirit บ้างใช่ไหม แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็นี่แหละครับ คนที่ออกรองเท้าวิ่งเร็วทำไมเขาถึงซื้อรองเท้าวิ่งเร็วแทนกิฟเฟอร์ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ rune Spirit ครับ ตีบอกตรงนี้ก่อนนะว่า mage ถ้าไม่ใส่ rune Spirit เนี่ยคือวิ่งช้ามากครับ ยิ่งเป็น mage ขาตายนะบอกเลยโอ้ยเดินโคตรเดือดขนาดเป็นทูเลนไม่ใช่ mage ขาตายยังเดินช้ามากๆเลยนะครับ อันนี้มันคือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ครับ รวมกันสิบเมตร สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันไม่น้อยนะครับ เยอะมากๆนะ แล้วก็สีเขียวนี่เป็น strength นะครับ ก็ความเร็วโจมตีเพิ่ม อันนี้เราก็เน้นทั้งเจาะเกราะแล้วก็ความเร็วโจมตีนะ แบบว่ารีด passive ให้มันเร็วๆขึ้นนะครับ ต่อยครบสามครั้งอะไรเงี้ย เพราะว่าบางจังหวะเนี่ย เราต้องการ passive ในการต่อยครับ ก็คือระยะประชิดเนี่ยอ่าถ้าเราแบบว่าเลือดก็ low อีกทีมเขาเป็น carry เลือดก็ low เนี่ยไม่ต้องวัดกันอ่ะอ่าถ้า passive เราออกมาเร็วเราก็ได้ถีบเขาก่อนนะครับ ส่วนพลังแฝงนะครับ พลังแฝงก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ มันก็ไม่รู้จะพูดอะไร มันก็แนะนำเซตนี้แหละ ถ้าถามว่าเซตรวยอันนั้นเซตรวยอันนั้นใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ก็แล้วแต่จะเล่นแต่อยากจะแนะนำเป็นพลังแฝงเซตนี้ดีกว่า มันโอเคกว่าเยอะครับ มัน burst ดีมากนะโอเคครับ เดี๋ยวตีจะมาพูดเดินเกมแบบคร่าวๆไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าบางเกมมันจำเป็นจะต้องเดินแบบนี้ก็โอเคเหมือนกัน แบบว่าถ้าเดินแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันสำหรับบางเกมไง เดี๋ยวจะมาพูดกันเลย เดี๋ยวมาดูเลน carry อยู่ไหน โอเคเลน carry อยู่ล่างนะครับ เลน carry อยู่ฝั่งล่าง เลน off อยู่ฝั่งบน สิ่งแรกที่ตีจะมาทำเลยก็คือถ้าเกิดมาตีจะมาคุมโซนสัก L ก่อน อ่ะ L ขวา L ซ้ายก็แล้วแต่เรานะครับผมคุมไปก่อนเลยนะช่วงต้นเกม พอเราคุมเสร็จปุ๊บเนี่ยทำอะไรเสร็จเราจะฟาร์มเสร็จปุ๊บอ่าเคลียร์เลนเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเราเลเวลสองเลเวลสามอันนี้จะพูดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ก็ตีจะมาคุมโซนแถวๆนี้แทน ตีจะไม่คุมโซน L โน้นปกติตีเกิดมาปุ๊บตีจะไปคุมโซน L บนนะครับ พอเคลียร์อะไรเลเวลสองเสร็จปุ๊บก็จะพยายามมาคุมโซนแถวนี้ เปิด vision ให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ แล้วก็จะมาเติมเลน carry เป็นหลักนะครับ จะไม่ค่อยเติมเลน off ยิ่งเป็นตัวพวกแบบเก็บยากๆหน่อยเนี่ยก็จะไม่เติมเลน off ไปเลย ปล่อยไปเลยให้มันงัดกันนะครับ <laughs> นะก็แต่ถ้าบางมีมีจังหวะมีโอกาสแบบว่าเลือดเขาก็ low low อะไรเนี่ยก็คือขึ้นไปช่วยเลน off ได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นไปเลยนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับหลักๆเดินเกมแบบนี้ พอ wave ชนกลับมาเคลียร์ลงไปเติมดู wave เนี่ย wave จะมาชนละระหว่าง wave กำลังเดินแถวๆเนี่ยเราอาจจะแบบเล่นๆอยู่แถวนี้อยู่ ก็คือพยายามคุมโซนต่อยกับ carry poke poke ไปเรื่อยๆ พอ mage เออพอ creep เดินมาประมาณเนี่ยให้เราเดินกลับมาเคลียร์ wave ครับ wave มันจะชนกันพอดี มันจะเคลียร์ง่ายเราไม่เสีย wave ด้วยนะครับ เราเคลียร์กับป่าก็ได้ เราเคลียร์กับ off ก็ได้นะครับผมแบ่งๆตังกัน ถ้าเราไม่กลับมาเคลียร์เลยก็คือจนอย่างเดียวครับ จนทุกวิถีทางจนแบบปังปรังปรังนะ <laughs> แล้วก็ combo นะครับ combo หลักๆ ก็อยากจะแนะนำไม่ต้อง combo อะไรเยอะเดี๋ยวเคยทำ combo คลิป combo ไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเคยทำคลิป combo ไปก่อนหน้านี้ จะเป็นต้องปิดลด cooldown ไปก่อน จะเป็นนี่ ulti ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้มันค่อนข้างทำยากถ้าไม่ทำบ่อย แต่ตี๋อยากจะแนะนำ basic basic ก็คือ poke ulti flicker อะไรก็ได้นะที่มันง่ายๆนะครับผม มันจะเล่นง่ายมาก เอาแบบพื้นฐานพื้นฐานแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แค่นี้แหละ เนี่ย แค่นี้แล้วก็ passive ไปอีกทีนึง งัดตั้งนะครับ ประมาณนี้ แนะนำ combo นี่แหละนะครับ เดี๋ยวไม่อยากจะแนะนำ combo อะไรละ มันแบบนี้มันโอเคสุดๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ตามที่บอกเลยว่าเดี๋ยวไม่ได้มาเล่นละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับการอธิบายเดินเกมจะไม่ได้ละเอียด จะไม่ได้ละเอียด จะเอาแบบว่าคร่าวๆพอเข้าใจ แต่ถ้าอยากได้ละเอียดการเดินเกม การดักพุ่ม การอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับคลิปนี้ อ่า ถ้าอยากได้ อ่า นี่มัน combo หล่อเท่เนี่ย ที่มันต้อง ulti flick อะครับ ไม่ใช่ ต้อง flick แล้วก็ skill สอง มันต้องกดเร็วๆ มันได้แน่นอนนะ มันไม่ได้ทำยากนะครับ เห็นไหม มันได้แบบ ปึ๊บ อันนี้ก็ถึงนะ เนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวต้องไปทำธุระกัน แต่ก็น่าจะลงคลิปนี้เร็วๆนะครับผม